สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะพาไปทำขนมจีนซาวน้ำสูตรป้ารินนะคะ นี่เลยค่ะ ขนมจีนซาวน้ำนะคะ ก็มีขนมจีนแล้วก็ขนมจีน หัวกระเทียมซอย พริก ซอย ขิงซอย กุ้งแห้งปั่น สับปะรดสับปะรดซะก่อนนะคะสับซะก่อน เสร็จแล้วก็มีกะทิ แล้วก็มีน้ำปลาพริกอะค่ะน้ำปลามะนาวนะคะ แค่นี้นะคะ เป็นขนมจีน สูตรบ้านป้าริน แม่ป้ารินพาทำมาตั้งนานแล้วค่ะขนมจีนซาวน้ำแล้วป้ารินทำขึ้นมาทีไรทุกคนจะบอกว่าอร่อย นะคะ น้ำปลาพริกเนี่ยนะคะ คุณก็เอาน้ำปลากับมะนาวผสมกัน แล้วคุณก็ชิมดูว่ามีเปรี้ยวกับเค็มนะคะ เนี่ยมีเปรี้ยวกับเค็ม ถ้าใครจะใส่ผงชูรสหน่อยก็ใส่ไปได้เลยค่ะเนี่ยนะคะ มีเปรี้ยวกับเค็มนะคะ อันนี้แหละจะทำให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวป้ารินจะผสมให้ดูนะคะ หยิบขนมจีนก่อนนะคะ นี่ค่ะ หยิบขนมจีนนะคะ เสร็จแล้วก็ สับปะรดค่ะ สับปะรดเนี่ยนะก็สับ สับปะรด แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมซอยนะคะ ป้ารินทำขึ้นมาทุกคนจะบอกทำไมมันอร่อย ก็แค่นี้ค่ะป้ารินก็บอกสูตรแค่นี้คุณก็ไปทำตามก็อร่อยเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็ขิง นะคะ ใส่ขิงเข้าไป ขิงไล่ลมนะคะ เสร็จแล้วก็กุ้งแห้งอะค่ะ กุ้งแห้งปั่นนะคะ เสร็จแล้วก็เอา น้ำปลามะนาวนะคะ1ช้อนโต๊ะเนี่ยนะป้ารินจะใส่1ช้อนโต๊ะ น้ำปลามะนาว ปลานิดหน่อยก็ได้ค่ะให้รสมันจัดจ้านนะคะ เสร็จแล้วก็เอากะทิค่ะหัวกะทินะคะโรยเนี่ยหัวกะทินะคะ หัวกะทิโรยไปเลย
กะทิคั้นหรือกะทิกล่องอะครับ
กะทิคั้นนะคะนี่ป้ารินใช้กะทิสดเลยคั้นด้วยน้ำร้อนนะคะ เนี่ยป้ารินทำมาเนี่ยกะทิแล้วก็เอาพริกใส่ นะคะแค่นี้ก็เป็นขนมจีนซาวน้ำสูตรบ้านป้ารินเลยทานมาตั้งแต่เล็กกับน้อยเลยค่ะแม่ทำให้ทาน มันอร่อยมากเดี๋ยวคุณไปทำทานกันดูนะคะ นี่แหละค่ะขนมจีนซาวน้ำ สูตรบ้านป้ารินเลยนะคะทำได้เลยค่ะอร่อยด้วย ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ นี่หาน้ำตาลโรยไปนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนซาวน้ำสูตรป้ารินลองไปทำทานกันดูนะคะ อย่าลืมโปรดติดตามกันนะคะ แล้วป้ารินยังมีเมนูอร่อยๆอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ